คลิปนี้เราจะมาฝึกการหา topic sentence กันนะคะ หลายคนก็อยากรู้ว่านะคะว่าประโยคไหนที่เราควรอ่านใช่ไหมคะ จริงๆ แล้วประโยคที่เราควรอ่านคือประโยคที่อ่านออกที่สุดค่ะ และในหนึ่ง paragraph เราควรอ่านอย่างน้อย 3 ประโยคนะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่า the Stegosaurus เนี่ยมี flat teeth นะ สมมติบางคนอาจจะไม่เห็นภาพก็ได้ค่ะว่า flat teeth หน้าตาเป็นยังไง แต่เรารู้ว่ามันเป็นฟันใช่ไหมคะ เราก็จะอ่านว่า Stegosaurus เนี่ยมี Stegosaurus มีฟันเหมือน like นะคะ เหมือนวัวแล้วก็ giraffe ค่ะ Those animals ก็คือสัตว์เหล่านี้กินพืชนะคะ อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ Stegosaurus เนี่ยมีฟันเหมือนวัวและ giraffe ค่ะ สัตว์เหล่านี้กินพืช ดังนั้น scientist นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์สามารถบอกว่า Stegosaurus เนี่ยคือeater ก็คือนักกินพืชนะคะ อ่านทวนซ้ำอีกรอบหนึ่งรอบนี้ขอให้น้องหลับตาไว้นะคะ Stegosaurus Stegosaurus มีฟันที่เหมือนกับวัวนะคะ สัตว์เหล่านี้กินพืช สัตว์เหล่านี้กินพืช เห็นภาพค่ะ ดังนั้น scientist สามารถบอกได้ว่า Stegosaurus Stegosaurus นะคะคือนักกินพืชค่ะ อ่าน 3 ประโยคครบแล้วเรามาดู choice กันนะคะ ข้อ A เขาบอกว่า scientist สามารถบอกว่าไดโนเสาร์ที่กินพืช หรือเนื้อโดยการที่ดูจากฟันของเขาค่ะ ข้อ 2 ไดโนเสาร์ไข่ของไดโนเสาร์ ไข่ของไดโนเสาร์สามารถบอกนักวิทยาศาสตร์ได้นะคะ หลาย ๆ สิ่งเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่แตกต่างกันไปค่ะ ทีนี้เราจะไม่บอกนะคะว่าเราหา keyword อะไร แต่เราจะตั้งคำถามว่า A มีภาพเหมือนในเรื่องหรือเปล่า หรือ B มีภาพเหมือนในเรื่องนะคะ ข้อนี้ตอบอะไรกันดีคะ ข้อนี้เราก็ตอบข้อ A นะคะ เนื่องจากว่ามีหลักฐานอยู่ในเรื่องหลายที่นะคะ แต่น้องๆสังเกตไหมคะว่าหลักฐานของเขาไม่ได้มาเป็น keyword นะคะ จริงๆ มันมาทั้ง paragraph เลยก็บอกว่า Stegosaurus เนี่ยมีฟันเหมือนวัวนะคะ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์สามารถบอกได้ว่า Stegosaurus เนี่ยคือนักกินพืชนะคะ อันนี้ก็คือหลักฐานค่ะที่บอกว่า อันนี้ก็คือหลักฐานที่บอกว่าข้อ A นะคะ ก็เป็น topic sentence ค่ะ